ให้เม็ดเลือดขาวเขามีการสร้างจำนวนมากพอ
กำลัง
เพราะ สองหมื่น สองหมื่นถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดนี่คือจำนวนเม็ดเลือดขาวที่เป็น white blood cell ที่ที่จำนวนมันต้องได้ใช่ไหมคะ แล้วถามว่าตัวที่กระตุ้นเขาได้คือสารอาหาร พอไปกระตุ้นเขาได้ปุ๊บเขาไม่ว่าจะเป็น เอ็น เค cell T cell อ่าที่เป็น ที เอช หนึ่ง กับ ที เอช สิบเจ็ด อ่ะ กลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่ม killer T cell อ่ะเขาก็จะไล่ล่าเลยค่ะ เขาก็จะไล่ล่าเซลล์ที่มันเซลล์ผิดปกติคือเซลล์มะเร็งนะคะ ซึ่งพอไล่ล่าปุ๊บมันก็จะปล่อยสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสาร perforin เข้าไป แล้วมันก็จะปล่อยโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
granzyme แล้ว granzyme ตัวนี้ก็จะไปขยี้แบบเซลล์มะเร็ง แล้วมันก็จะละเอียด แล้วก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า macrophage ไล่เก็บกวาดนี้ค่ะ เซลล์มะเร็งง่ายถ้าเราเข้าใจ
อื
มาจากสารอาหารนะคะที่ไล่
ม
ใช้สารอาหารไปกระตุ้นค่ะ
ที่ ที่อาจารย์หมอบอก
คือสารอาหารเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวมีการสร้างสร้างตัวได้จำนวนปริมาณที่ที่ร่างกายของเราถูกถูกสร้างมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนึกออกไหมคะ อันนี้เราพูดพูดเรื่องธรรมชาติก่อน
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เวลาเราป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงอะไร เคมีบำบัด
ใช่
ยา
ฉายแสง
รังสีบำบัดอ่ะ
เดี๋ยวนี้มียาพุ่งเป้าด้วยต้องจ่ายสองแสนนะ
อืม
คือนั่นแหละค่ะคือหมายถึงว่าคือตระกูลยาก่อนไง
เออ
เราไล่มาตระกูลยานึกออกไหมคะ แล้วถามว่าจริงๆมะเร็งกลัวความร้อน ความร้อนเกิน สี่สิบห้า องศาขึ้นไปเนี่ยมะเร็งก็ตาย
อ๋อ
ได้ แล้วการรักษามะเร็งนะคะ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลมะเร็งที่อุบลเนาะก็จะมีก็จะมีเครื่องแบบเครื่องใหญ่ ๆ เลยนะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนเครื่อง ถ้าถ้าเป็นคลินิกความงามน่ะ เป็นเหมือนเครื่องโอโซนน่ะ แต่ตรงนี้มันเป็นเครื่องทำความร้อน
อ๋อมะเร็ง
แล้วก็ให้คนไข้นอนเลย ไม่ต้องไปผ่าตัด
อืม
เขาก็จะใช้ความร้อนตรงนี้แผ่แผ่ลงมา สี่สิบห้า องศาวิ่งอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่เลเซอร์นะคะเป็นความร้อนจากที่เครื่องทำอะค่ะ
ค่ะ
เครื่องมันก็จะสแกนไปทั่วร่างกายอย่างเงี้ย คนไข้ก็กลับบ้านไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย ผมไม่ร่วง ไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องอะไรเลยค่ะ ใช้ความร้อนรักษามะเร็ง
แล้วแล้วแล้วคุณหมอที่เขาใช้อะไรนะยาพุ่งเป้าอะไรนั่นน่ะ
อันนี้ยาพุ่งเป้ามันก็คือ ไม่ว่าจะเคมีบำบัดใช้รังสีบำบัดยาพุ่งเป้า มันก็คือเคมีที่เอาไว้ตอบสนองเนาะ
ใช่
เอาไว้ตอบสนองว่ากลไกมันต้องเป็นแบบนี้ นี่คือทางหลักวิทยาศาสตร์ถามว่ากลไกมันเป็นจริง
อืม
เนื่องจากคุณออกแบบมา แต่ผลเสียล่ะ หนึ่ง
มัน
เซลล์ดีก็โดนทำลาย
โดนทำร้ายหมด
เซลล์ร้ายโอเค แต่เซลล์ดีที่โดนทำลายล่ะ
อืม
แล้วสารเราไม่ได้สารอาหารเข้าไปกระตุ้นมันเลย
อ๋อ
แล้วไม่มีสารอาหารไปไปกระตุ้น แล้วภูมิต้านทานมันตกอ่ะ แล้วภูมิต้านทานตก ภูมิต้านทานบอกเห็นเชื้อโรคแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เพราะภูมิต้านทานมันมันมันไม่มีแรงอ่ะนึกออกไหมคะ
ไม่มีแรง
เราต้องเอาสารอาหารเข้าไป แล้วให้ภูมิต้านทานเนี่ย มันลุกขึ้นมาทำงาน มันก็จะวิ่งจับเชื้อโรคเพราะภูมิต้านทานของเราเนี่ยเขาจะมีจุดนัดพบที่ที่น้ำเหลืองเนี่ยออกไหมคะ
ค่ะ
อ่า T cell N K cell B cell แม้กระทั่งอ่า killer T cell killer T cell เนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ในหลอดเลือดของเราทั่วร่างกายอยู่ละ
ค่ะ
killer T cell เนี่ยเขาจะเป็นหน่วยล่ามะเร็งโดยตรง แต่ N K cell T cell เนี่ยก็ไล่ล่าเชื้อโรคทั่วๆไป
อืม
เขาจะไล่ล่าเชื้อโรคเขาจะแบ่งหน้าที่กันนะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าทำไม อ่ามะเร็งมันยังมันยังเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆล่ะ ก็ killer T cell อ่ะ มัน จำนวนมันไม่มีไง เหตุผลเพราะเราไม่ได้มีอะไรไปกระตุ้นมัน
อะไรเข้าไป เราไม่มีอะไรเข้าไปกระตุ้นมัน
ค่ะ
มันต้องมีตัวกระตุ้น เขาเรียกว่าต้องมีตัว receptor เขาอะ
อืม
อ่า
นั่นก็คือสารอาหารไปกระตุ้นเขา
อืม
ค่ะ
แล้วไม่ได้ไปกระตุ้น killer T cell นะ ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวก่อน เพราะเม็ดเลือดขาวเนี่ย
ค่ะค่ะ
เป็นเป็นหัวหน้าใหญ่อะค่ะคอยสั่งการว่า
ค่ะค่ะ
killer T cell นะ N K cell B cell เธอจะต้องไปทำงานนะ เนื่องจากมันมีความ
จ้า
มันมีความแปลกปลอมมา เขาก็จะสั่งการกันไปนึกออกไหมคะ
จ้า
เขาก็จะไป
ค่ะ
ทีนี้ killer T cell เนี่ยเขาก็จะวิ่ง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 ทั่วร่างกาย
อ่าฮะ เอา ของก่อนจ้ะ
เจอเซลล์ดีๆเขาก็จะบอกอ่ะโอเค เราเป็นเพื่อนกัน พอเจอพอเจอเซลล์ที่ผิดปกติ killer T cell ก็จะรู้เองว่าอีหน้าตาแบบนี้มันผิดปกติ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะ เขาก็จะวิ่งเข้าไปแล้วเขาไปเกาะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ไปเกาะเขาก็จะทำตัวเขาเนี่ย
หนูเคลียร์ตรงนี้กับแม่ให้หมดแล้วก็แกอยู่นี่นั่นแหละจะได้รู้ว่าเอออะไรยังไง
เขาไปเกาะ ไปเกาะแล้วไปกดเซลล์ร้ายไว้
ค่ะ
เขาก็จะปล่อยสารออกมา เขาจะปล่อยเขาจะปล่อยสารตัวหนึ่งคือมันเป็นกลุ่มโปรตีนนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูส่งให้พี่ดูด้วย
ค่ะ
เรียกว่า
นะว่าตกลงยังไงตรงนี้จะจะให้พี่จะได้เคลียร์พี่
อ่า perforin perforin เขาปล่อยมาปุ๊บคือเขาเจาะรูก่อน
อ่ะ
เขาเจาะรูเพื่อให้สารตัวนี้เข้าไปเข้าไปเคลือบตัวมะเร็ง
ค่ะ
วันนี้มาหรือเปล่าเนี่ยบอก
แล้วทีนี้เขาก็จะปล่อยโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่า granzyme
มาแล้วมาแล้วกำลังให้ข้อมูลถ่ายคลิป
granzyme นี่ก็จะบีบอะค่ะ
ถ่ายคลิปไปลงเพจด้วย
เพราะว่าเขาปล่อยรูเข้าไปเป็นกลวงนึกออกไหมคะเขาก็จะปล่อยให้
ค่ะ
granzyme เนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปรอบตัวแล้วก็บีบให้มันแตกเลย พอแตกปุ๊บเขาก็จะไปบอกเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า อ่า macrophage
เออเออ
macrophage ก็จะวิ่งมาเก็บกวาดแล้วก็จะกลืนกินมะเร็งพวกเนี้ย
เออ จ้าจ้า
อ่า
แต่มะเร็งมันก็ขยายตัวไปเรื่อยๆเพราะว่าภูมิต้านทานของเราทำงานไม่ได้
โอเคโอเคจ้ะ
อ่า
อื
เนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาวของเรามันมีจำนวนไม่พอ
ม
อืม
มันก็เลยทำให้เซลล์ที่เป็นเซลล์พิฆาตทำงานไม่ได้
อ่ะ
ทีนี้
โอเคจ้ะจ้ะ
เราก็กระตุ้นเรื่องอาหาร
โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเอาอาหารที่ส่งเสริมมะเร็งคือพวกเนื้อสัตว์เข้าไป หยุดก่อน หยุดกลไกก่อน
ค่ะ
มะเร็งมันก็เริ่มไม่มีแรงนึกออกไหมคะ
ค่ะ
เอาผักเอาผลไม้เอา เอาสารอาหารที่มันไม่ไปส่งเสริมมัน
ค่ะ
แต่ตรงกันข้ามภูมิเรามันเริ่มดีขึ้นเพราะมันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวก็สร้างจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
เม็ดเลือดขาวก็มีแรง เม็ดเลือดขาวก็ไล่ล่าต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ตรงไหนก็ช่างเม็ดเลือดขาวก็จะไล่ล่าไล่ล่า แล้วภูมิต้านทานของเรามันก็ต่อสู้กับเชื้อโรคใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วบวกกับสารอาหารแล้วเรานอนหลับมันก็มี growth hormone หลั่ง growth hormone ก็เริ่มซ่อม ซ่อม ซ่อม ซ่อมด้วยสารอาหาร เพราะมันมีตัวช่วยกดไงคะ
ค่ะ
มีตัวช่วยกดคือเคมีบำบัดที่เราใช้
อืม
แล้วก็มีพวกเนี้ยค่ะ killer T cell เอ็น เค cell T cell B cell เซลล์พิฆาตพวกนี้เขาเรียกว่า ที เอช วัน กับ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มไล่ล่า เขามีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
อืม
ธรรมชาติสร้างมาให้อยู่แล้ว แต่เราทำร้ายอ่ะ
ค่ะ
ถึงเวลานอนก็ไม่นอน ถึงเวลากินก็ไม่รู้ไปกินอะไร
อ่า
เรื่องนี้ๆหน่อยๆมาก็เครียด มันก็โดนชะงักอ่ะ
หกอทั้งหลาย
ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะที่เขาทำอะไรไม่ได้
เนี่ยเพื่อนลูกของเพื่อนนะหมอก็บอกว่าเออเขาฉีดไอเนี่ยไอไอเนี่ยยิงตรงเนี่ย
นี่ค่ะ ศูนย์ค่ะ
อืม
เข็มละ
มุ่งเป้า
แสนแปดไอ้ปุ้งเป้าเนี่ยแสนแปดอ่ะ
พุ่งเป้า อืม ใช่
แล้วสิบเข็มอ่ะ
แสนแปดสองแสน
สิบเข็มอ่ะ
นะคะตอนนี้หมออยู่ค่ะ
แล้วหมอบอกว่าเออห้าล้านอ่ะ
อืม
ห้าล้านไม่รู้จะหายหรือไม่หาย
ถามว่า พุ่งเป้าไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งเป้าเขาเขาจะให้
ค่ะ
เขาจะให้เปอร์เซ็นต์ที่มัน control ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือยังไงต้องกลับมาในเรื่องของภูมิต้านทานอยู่ดี
อืม
อืม
ค่ะ
ภูมิต้านทานตกยังไงก็จบ
อืมเดี๋ยวเนี่ยเอาอันเนี้ยไปให้เพื่อน
อ่าต้องภูมิต้านทานดี
ค่ะ
ภูมิต้านทานเราต้องได้แล้วภูมิต้านทาน
อืมสอง
ได้
มาจากไหนอะ มาจากสารอาหาร มาจากการปรับสมดุล สมดุลแรกเลย นอนหลับพักผ่อน เพราะเวลาเรานอนหลับพักผ่อนเนี่ย
ค่ะ
สมองเราหลั่ง growth hormone ออกมา แล้วเวลาเรานอนหลับนอกจากหลั่ง
อืม
growth hormone แล้ว มันก็ยังทำให้ร่างกายเราได้ซ่อมตัวเอง การซ่อมตัวเองก็ถามว่า
ค่ะ
เขาก็จะมี มีจุดนัดพบกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเรื่องของพวกเซลล์พิฆาตเนี่ยเขาก็มาเจอกันที่ต่อมน้ำเหลืองว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีเซลล์อะไรร้ายๆเนี่ย ไปจัดการด้วยนะ เขาจะมาคุยกันมานัดกันแล้วก็วางแผนกันนะตอนนอนหลับ
อืม
นั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าการนอนหลับคือเป็น
อืม
เป็น เป็น healthy เป็น เป็นการนอนเพื่อที่จะได้สุขภาพที่ดี
ที่ชื่อว่าเขาว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดอืม
แต่ถ้าเรานอนไม่หลับ มันก็ไม่ได้หลั่งอะไรออกมาซ่อมเลยนึกออกไหมคะ
ใช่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 
โอ
ค่ะ
สอ้ง สารอาหาร
เอาไปนอนดีกว่า
สารอาหารต้องได้
ค่ะ
สารอาหารต้องได้คือบางทีเราอิ่มด้วยอะไรก็ไม่รู้ แต่สารอาหารไม่ได้
ค่ะ
พอสารอาหารไม่ได้ แล้วร่างกายเราจะฟื้นฟูได้ยังไงอะ สารอาหารเป็นเรื่องจำเป็น สารอาหารคือเราต้องได้ อย่างเช่นในผักผลไม้เนี่ย มีเอนไซม์ มีแร่ธาตุที่มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
มีพฤกษาเคมีที่มันเป็น เขาเรียกว่ากลไกของ ของยาธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วถามว่าใน ในธรรมชาติที่เราได้เนี่ย เขาจะรู้ไงคะว่า เวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเขา เขาส่งเสริม เขาไม่ได้ทำลาย แล้วออกกำลังกาย เพราะร่างกายของเราต้องออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดเรา เราออกกำลังกายใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อเราก็ใหญ่ขึ้น แล้ว เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย แม้กระทั่งเรากินเนื้อสัตว์ มันก็ถูกไปจับกับโมเลกุลที่ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน
ค่ะ
มันก็ถึงจะนำไปที่สมอง นำไปที่กล้ามเนื้อ เราถึงจะแข็งแรงนึกออกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากินแล้วเราไม่ออกกำลังกาย มันก็ลอยอยู่อย่างนั้นน่ะ ลอยไปลอยมาเจอเซลล์ที่ผิดปกติ มันเป็นพวกเขาเลยอ่ะ เป็นมะเร็งไง
อ่า
อืม
คือออกกำลังกายต้องได้ ได้สามเรื่องแล้วใช่ไหมคะนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ความเครียด เพราะเวลาเราเครียดเนี่ยร่างกายของเราเลือดเราเป็นกรด
อารมณ์
ค่ะ
พอเลือดเราเป็นกรด ในขณะที่เป็นกรดปุ๊บ เราก็เริ่มป่วยเนื่องจากว่าเซลล์ของเราได้กรดอะ กรดจากความเครียดที่มันหลั่งออกมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องปรับ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าสี่สมดุล สี่สมดุลตรงนี้เป็นหัวใจหลักของการฟื้นฟูสุขภาพเลยนะคะ
ค่ะ
สี่สมดุล
เราปรับให้ได้ ถ้าเราปรับไม่ได้ยังไงก็ไม่ฟื้น แต่ถ้าปรับได้ก็ฟื้น ทีนี้พอเราเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ เรารักษาในในในแผนปัจจุบันไป
ค่ะ
โอเค ก็รักษาไปไม่เป็นไร แต่เราต้องดีท็อก ดีท็อก บางคนหลงประเด็น ต้องไปล้าง ลำไส้ ต้องไปอะไรก็ไม่รู้นึกออกไหมคะ ไม่ต้องค่ะ
ค่ะ
คำว่าดีท็อกเนี่ยความหมายแปลว่า คุณก็หยุดเอาอาหารที่ไปส่งเสริมมัน
หยุดก่อน
หมายถึงว่าอย่าเอาอาหารที่ไปกระตุ้น กระตุ้นมะเร็งชอบนึกออกไหมคะ
ค่ะ
แล้วมะเร็งชอบอะไรอ่ะ มะเร็งชอบความเครียด มะเร็งชอบเนื้อสัตว์ ก็อย่าเอาสองอันนี้เข้าไป คุณก็อย่าเอาเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้รับ นี่คือเป็นการดีท็อก
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งมันกลับมา การที่มะเร็งมันกลับมาเรียกว่าการ recurrence ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าป้องกันการ
ค่ะ
recurrence คือป้องกันอย่าให้มะเร็งมันกลับมา แค่ แค่เราเราเราดีท็อก แล้วดีท็อกเสร็จทำอะไรเสริมภูมิค่ะ เสริมภูมิ พอเสริมภูมิเดี๋ยวร่างกายมันก็ไปต่อสู้กับเชื้อโรค นั่นคือสารอาหาร จบด้วยสารสารอาหารทุกครั้งค่ะ
ค่ะ
ตราบใดสารอาหารไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้หรอกค่ะ
ค่ะอันนี้เขา
มัน
เขาไปผ่าตัดผ่าตัดนมและเสริมนมมาแล้วแต่มันก็ไม่ลง
คือทำอะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่คุณไม่เสริมภูมิ แล้วภูมิต้านทานที่ไหนมันจะลุกขึ้นมาต่อสู้เชื้อโรคได้อะ
ใช่
เดี๋ยวมันก็กลับมา
ใช่
พอมันกลับมา มันไปโผล่ตรงไหนแล้วไม่รู้ โผล่ที่เดิม โผล่ที่อื่น ใครจะไม่รู้ว่ามันโผล่ตรงไหนจริงไหม มันสามารถไปได้ทุกส่วนของร่างกาย
ค่ะ
<laughs> เราต้องป้องกันการ recurrence ให้ได้
ค่ะ
เราต้องป้องกันการ recurrence ให้ได้ เพราะฉะนั้น คำว่าป้องกันการ recurrence หมายความว่า
ไม่มาเรียนเหมือนกันอาจารย์
เราอ่ะอย่าเอามันเข้ามาอีก
ไม่มาเรียน
ให้มันแบบไปแล้วไปเลยอ่ะ ก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้แล้วมันก็จะไปเลย
ค่ะ
ต้องให้มันไปให้ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่มันมันมันขึ้นที่เรา
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราไปส่งเสริมเดี๋ยวมันก็กลับมาไง
ไปอ่ะจะได้ไปคุยกับเพื่อนฟังจะได้เอาอันนี้
ใช่คุยคุยคุยในหลักของโภชนาการมันสนุกนะคะมันโยงกันหมด
ที่จะรู้ ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าเราต้องมาคุยขายของนะ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นการโยงกันไปโดยที่มันเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ถึงเรียกว่าโภชนาบำบัดที่เราสามารถใช้ได้จริง แต่เพียงแค่ว่าบางคนเล่าแล้วเหมือนเหมือนเหมือนขายของอะทุกคนเริ่มกลัวเหตุผลผลเพราะว่าเอ้ยมัน
ค่ะ
อ่า
เหมือนมันเหมือนเอาความดีของอาหารมาขายอะ
อ่า
จริงๆคือมันดีอยู่แล้วแหละ
ใช่
แต่ว่า พอมันมากไปคนก็เลยเริ่มกลัว
เรา step ของมันเรา
เพราะคน
ใช่
step
คนเริ่มรู้สึกแบบก็เธอขายของเนกอะไหมคะแต่ถ้าเราไล่เล่าเล่าภาพที่มัน
เออ
ที่มันเป็นมันมันเป็นสารอาหารทั่วไปได้ประโยชน์นะ
ค่ะ
แล้วอะไรล่ะ คุณพร้อมที่จะกินอะไร คุณกินได้หมดเลย แต่วันนี้เรามีพร้อมเสิร์ฟมันง่ายๆอ่ะดีไหมอ่ะ วกเข้ามาแบบนี้มันก็เลยจบง่ายไงเมื่อวานที่ปิดที่ที่อำเภอลีอ่ะเป็นเจ้าของสัตวแพทย์
ค่ะ
คือเขาเปิดคลินิกสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยคือเริ่มต้นจากน้องไม่สบาย น้องน้องน้อง น้องแพ้อากาศแล้วน้องไม่กินข้าว ก็เลยไปขอยาบำรุง ไปขอยาบำรุงแล้วก็บอกเข้าน้ำเกลือให้หน่อยเขาก็เลย on ให้ประมาณเขา on ให้ประมาณ ประมาณห้านี่แหละ ประมาณห้า
ฮอร์โมน
ห้า ห้าซีซีอ่าน้องก็โอเค
อืม
ทีนี้ ก็เลยก็เลยอ่านั่งคุยกับเขาค่ะ ว่า เปิดคลินิกเนี่ย หมายถึงว่าเปิดคลินิกที่ลีนะสัตวแพทย์นะอ่าคนเอาน้องหมาน้องแมวมาเยอะไหมอะไรเงี้ย ก็บอกขอบคุณนะคะที่อย่างน้อยวันนี้ลูกไม่สบายเขาก็เลยถามว่ามาจากไหน ก็บอกมาจากอุบลค่ะ ก็เลยได้คุยกัน
อืม
ก็เลยได้คุยกันพอพอได้คุยกันก็เลยบอกว่า
อืม
อืม
อ่าที่มาที่มาที่นี่อ่ะมาคุยเรื่อง มาคุยเรื่องอ่าสุขภาพทางเลือกเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินอาหารเสริมนะเขาก็บอกอ่าเขาก็คนหนึ่งชอบกินอาหารเสริมก็ดีค่ะ ก็เลยได้คุยกันก็เลยบอกว่ากินของแบรนด์อะไรก็ได้ได้คุยกันใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็บอกกินของเอ็มสตาร์น้ำมันรำข้าวก็บอกอ๋อรู้ค่ะ มันมี gamma oryzanol นะ
อ่าอ่า
ทีนี้เขาก็เลยคุยเรื่องแอมเวย์บอกก็ดีค่ะ ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะอาหารเสริมดีหมด ในในสารทุกวันนี้อาหารเสริมดีเนาะแต่ตัวแต่ส่วนตัวเนี่ยกินตัวหนึ่งราคาเบาอะค่ะสามร้อยกว่าบาทอ่ะจริงเหรอมีเหรอคะอะไร
อืม
ก็ก็ เอาตัวดาวอินคานี้ให้เขาดูกับเอ็นโปรใช่ไหมคะ แล้วก็กลุ่มนี้แหละค่ะ ก็เลยนั่งคุยนั่งคุยนั่งคุย ทีนี้จังหวะนั่งคุย <laughs> มีมีอ่าเพื่อนที่ทำงานที่เป็นหมอโทรเข้าเขาโทรหาเราไม่ติดใช่ไหมคะเราก็ติดอยู่แต่เรายังไม่รับเขาเลยโทรเข้าแฟนเพื่อน แฟนก็เลยโทรเขาโทรเข้าเครื่องแฟน แฟนก็วิ่งมาบอกว่า อ่ามาม่าหมอหน่องโทรมาเขาก็เลยมอง อ๋อเพื่อนค่ะแล้วก็เลยหลุดว่าเป็นคุณหมอเหรอคะเขาก็เลยถาม ก็บอกอ๋อค่ะก็เลยก็เลย เพราะว่า เพื่อนโทรหา เพราะว่าเขาจะคุยเรื่องงานกันเรื่องเรื่องคนไข้นี่แหละบอกอ๋อค่ะ แกก็เลยถามว่าอยู่ไหนก็เลยโชว์ภาพให้ดูเยอะ
อืม
แกบอกเอ๊ะชื่อโรงพยาบาลนี้คุ้นใช่ค่ะอยู่อุบลโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ก็บอกอ๋อมีเพื่อนอยู่ ชื่อนี้ก็บอกว่าอ๋ออยู่วอร์ดใกล้กัน
อืม
ก็เลยก็เลยได้คุยกัน
อืม
อ่า
ก็เลยปิดก็เลยก็เลยปิดอ่าอาร์
โอ้โห
ห้า มา
โอ้ย
ปิด อาร์ ห้า มาที่ของล่าง เพราะส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวไม่มีไม่มี user นะคะ ถูกถอดถูกถอด
ค่ะ
user
ค่ะ
อืม
ก็เลยมันอยู่ใกล้บ้านพี่ทองล้าน ก็เลยพาพี่ทองล้านไปทำความรู้จักเขาเมื่อวาน
อ๋อ
สงสารแกให้แก service
ดีดีดี
เพราะว่าส่วนตัวไม่มี user เพราะเพราะท่านประธานต้องถอด
อ๋อ
เป็นที่ปรึกษาไง
เพราะอย่างพี่หนิงก็ไม่มีพี่หนิงก็ถูกถอด
ก็ต้อง user ไม่ได้ ใช่
อ๋อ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 
ถูกถูกถอดหมดอะค่ะทุกคนต้องต้องให้แอดมินถอดรหัสออกหมด
ใช่
แฟนก็มีไม่ได้ค่ะ
อืม
คือคนในครอบครัวห้ามมีถูกถอดหมด
อุ้ยท่านประธานมองกันไกลคล้ายๆคล้ายๆว่าเออเพราะนี่เพราะนี่
ไม่ตอนแรกตอน ตอนแรกที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญานะมี ยอมรับว่ามีนะคะ ตอนแรกที่ยังไม่เซ็นสัญพอเราเริ่มเซ็นสัญญากับบริษัทถอดค่ะ
อ่า
มันในสัญญามันมีบอกว่าห้ามทำเครือข่าย
อืม
อ๋อ
ห้ามทำเลยนะคะ
ถ้างั้นอาจารย์พลก็ถูกถอดด้วยเหรอ
ไม่ค่ะน้องพลเป็นอีกกลุ่มที่ไม่ไม่ใช่ถูกเซ็นสัญญา น้องพลเชิญมาเป็นที่ปรึกษาเหมือนเหมือนน้องเขารู้จักครั้งแรก คือที่ถูกถอดมีสองคนมีหมอกับพี่หนิงเมื่อก่อนพี่หนิงก็มีสายงาน เพราะว่าพี่หนิงพี่หนิงบิ๊กเมื่อก่อนมีสายงาน
คุณคนอื่น
แต่ถูกถอดค่ะ
อาจารย์นัทเนี่ยเนาะอาจารย์นัทก็ถูกถอด
ไม่ค่ะอาจารย์นัทยังมีคือคนที่ให้วิชาการที่บริษัทมอบหมายเนี่ยถูกถอดค่ะ
สองท่านนี้
ใช่ค่ะถูกถอด
เราเรามีแค่สองคน
หมอเสียดายไหม
แค่สองคน
ไม่ค่ะ คือไม่เสียดายคือมองว่าโอเค ถ้าเราทำมันอาจจะได้เยอะเนาะแต่เรามองว่า ในเมื่อเราตัดสินใจเราต้องเคารพการตัดสินใจของท่านประธานว่า เมื่อมอบความไว้วางใจให้ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะคือป้องกันว่าเดี๋ยวเผื่อมีสมาชิกว่าเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบริษัทป้องกัน คือคือ safe แต่ช่วยนะช่วยได้ อย่างเช่น มีหลาย ๆ ทีมที่จัดแล้วเขาเขาเป็นลักษณะ video call มาเหมือนเหมือนจัด house meeting เล็กๆเนี่ยค่ะ video call มาก็ให้ความรู้ผ่าน
ครับ
video call อย่างทีมโค้ชจุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมทีมของพี่บุญธรรมที่ที่เชียงใหม่ ได้สายงานคุณสมประสงค์อะค่ะพี่บุญธรรมที่เขาปิด ที่เขาไปปิดอ่าชาวมาเลเซียแสนกว่าบาทนะคะที่ซื้ออินคาออยล์เป็นแปดหมื่นกว่า แล้วซื้อเอ็นโบนู่นนี่นั่นแล้วก็กินกินอินคาออยล์แล้วอ่าเขามีปัญหาในเรื่องของ มีปัญหาเรื่องเรื่องปอด เรื่องอ่ากระดูก แอล โฟร์ แอล ไฟว์ มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ นิ่วในถุงน้ำดีอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยโทรมาปรึกษาเนื่องจากเขากินอินคาออยล์แล้วแบบอ่าเวลาเขาไปวัดความดันอะค่ะตัวล่างมันมันแย่ เขาก็เลยโทรมา ก็เลยบอกว่าให้เขาปรับให้เขาปรับใหม่ตอนนี้เขา happy ละแล้วโรงพยาบาลศรีรัตน์เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องไปผ่าตัด แต่นี่เขา confirm มาเมื่อวานว่าโอเคเขากินมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยโรงพยาบาลไม่ไม่ให้ไปผ่าตัดแล้วตอนนี้
เหมือนแม่แม่แม่พี่น้อยค่ะคุณหมอคะพี่น้อยหกสิบเอ็ดแล้วเนาะพี่น้อยกินจะได้เรื่องผิวพรรณหกสิบเอ็ดแล้วนะคะจะเข้าหกสิบสองละแล้วทานพี่น้อยทานได้แปดเดือนเนาะแปดเดือนเก้าเดือนนะคะได้กับตัวเองตอนแรกพี่แอร์ไปบ้านอ้นนะ
อืม
พี่น้อยไปไปไปเป็นเป็นเป็นดองดองกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเหงือกบวมพี่แอร์พูดว่ามันคดมันได้หลายหลายอย่างไม่ใช่เชื่อพี่น้อยไม่ใช่เชื่อซื้อมาวางข้างข้างทีวีแล้วก็มาเจอด้วยเหงือกบวม
อืม
ทีนี้มันห้าทุ่มแล้วยาไม่มี ก็เลยเอามาใส่เรื่องเหงือกบวมพออมเข้าไปอ่ะพี่คุณหมอคะอมเข้าไปสักสี่ห้านาทีอ่ะมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะตบตบนี่มันไม่เจอแล้วอะ
อื มมันลดการอักเสบ
ใช่ แล้วก็วันนั้นมาเรียนแล้วก็หมอแม่แดงเข้าหนูเรียนโค้ชนัดพี่แอร์ส่งลิงก์มาให้เรียนที่ห้องดิชแฮปปี้ชิคเก้นเลยเนาะแล้วก็เจอหมอแม่แดงเอาให้แม่ทานเลยแม่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม
เรารักษามาปีกว่าแล้ว เราปฏิเสธการเจาะไขสันหลังเพราะแม่แปดสิบแปดตอนที่แม่เป็นอะเนาะแปดสิบแปดแปดสิบเจ็ดปลายปลายแปดสิบเจ็ดเข้าแปดสิบแปดเรากลัวเขาไม่ถูกเราก็กินยาตามที่หมอให้มาค่ะทีนี้เราให้แม่ทานไปสามเดือนหมอนัดตรวจ
อืม
หมอนัดตรวจไม่เจอแล้วมะเร็งเม็ดเลือดขาว เราก็เราก็เออมันจริงเหรออย่างเงี้ยแล้วผิวพรรณแม่ก็ดีขึ้น แล้วก็ไปทีไรความดันแม่ก็ปกติ
เออ
ตอนนี้แม่ก็ทานมาแปดเดือนพร้อมเราเนาะล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดหมอนัดผ่าตัดให้เราไปตรวจค่ะให้ให้ให้เรางดทานยาก่อนสองอาทิตย์
ไม่ใช่ไปดูตัวนี้
จริงๆเราไม่ใช่สองอาทิตย์เรางดทานไปหนึ่งเดือนละ
อืม
ห้องมันเต็มห้องเต็ม
เราบอกว่าเออสองสองจริงๆคราวหน้าเรางดทานสามตัวนี้โดยเฉพาะแม่จะทาน
โอ้ตอนนี้เลย
เอ่อ บำรุงปลายประสาท
แล้วเราของโค้ชความชัดเดิมค่ะส่ง
บำรุงเลือด แล้วก็ความดัน
อืม
พอเขาให้นัด
ไม่เห็นหน้าเวลาคุย
นัด นัดนัดนัดเอ่อนัดว่าไม่ต้องทานแล้วเนาะแล้วหมอนัดเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาไม่ตรวจเลือดแล้วก็ส่งส่งปัสสาวะไปตรวจสองจุด
อืม
นั่งรอผลแม่ปกติทุกอย่าง ตอนนี้แม่แปดสิบเก้าแล้วเนาะ
อืม อืม
ไม่มีอาการเลย
อืม
หมอไม่ให้ต้องกินยาแล้ว ไม่กินยาสักเม็ดแล้วค่ะ
อืม โอ้ดีค่ะ
ดีค่ะ และทีนี้ช่วงช่วงช่วงก่อนอาทิตย์ก่อนๆช่วงตุลามั้งคะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งสองคนสามีภรรยาเขาก็นั่งรอหมอแบบเนี้ย
สลับไป
อืม
แล้วเราก็ว่าเป็นอะไรคะเขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งเจาะเจาะคอแล้วอะทานข้าวไม่ได้แล้ว ต้องให้อาหารทางสายยางเป็นต่อมน้ำเหลือง
อืม
อันเก่าไป
เราก็ถามระยะไหนอะพี่เขาไม่ยอมบอกภรรยาเขาบอกอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
แล้วก็เอาโบรชัวร์ให้เราก็บอกว่าแม่เราทานโอเมก้าสามแล้วสามเดือนมันได้ผลดีต่อร่างกายเขามาก
อะไรสด
พี่เอามาด้วยไหมเขาอยากหายอะ
อืม
เขาก็แล้วก็พี่น้อยก็บอกพี่ไม่ได้เอามา แต่อันนี้พี่เปิดทางสายบอกสามวันแล้วเขาบอกเอาไปหนูหนูโอนให้สามร้อยเขาก็ไปทาน
อืม
ห้าวันต่อมาเขาโทรมาที่บ้านเพราะเราให้โบรชัวร์เนาะไม่ได้แลกเบอร์ไม่แลกอะไรไป
อืม
ค่ะ
มันมีช่วงเวลาหนึ่งนิดอะเขาก็สั่งไปพี่พี่ขายยังไงเหรอไอ้ที่พี่เอาให้หนูนั้นจำได้ไหมเขาจำได้จำได้
เข้าส่งเช้าแล้วไม่เข้า
ก็แลกไลน์คุยกันแล้ว
เข้าเฝ้าจะเห็น
อืม
ก็ให้เขาทานโปรห้าแถมหนึ่งไป
บรรยากาศ เมื่อกี้ลืม
เขาก็ทานไปแล้วก็เขาเอาเดือนละโปรเดือนละโปรครบ
จะมา
อืม
สามเดือนนะคะ
อืมครบสัปดาห์
เขาโทรมาเขาโทรมา พี่น้อยตอนนี้มีโปรอะไรดีๆอีกไหมแล้วก็ขอโทษด้วยช่วงนี้ไม่ได้โทรไปเลย พี่น้อยก็ยุ่งหลายอย่าง
อืม
แล้วพี่ผู้ชายเป็นไงมั่งตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลพี่เขาก็น้ำลาน้ำตาไหลปักๆเลยเขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็ตกใจแล้วก็ตกใจบอกว่าพี่เขาป่วยหนักเหรอเข้าโรงพยาบาลแล้วเหรอ
อืม ดีใจ ดีใจ
ไม่ตอนนี้เราไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว
อ๋อ
สามเดือนเต็มๆอะค่ะ เพราะว่าเขาทานอาหารแบบแบบคุณหมอบอกอะทานผักผลไม้ทำแบบคุณหมอบอก
อืม อืม
เพราะเขารักษากันมาสองปีแล้วอะ
อืมอืม
แล้วเขาได้ทานโอเมก้าเพราะพี่น้อยก็แนะนำให้เขาหยอดทุกสองชั่วโมง แล้วก็เขาเอาในปั่นในอาหารด้วย คือได้สารอาหารเข้าไปเติมเต็ม ได้สร้างภูมิคุ้มกันที่ว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเขาคงทำงานได้ดี
อืม อืม
ค่ะ
ขึ้นอะที่เราที่คุณหมอพูดให้ฟังกี้เนาะ
อืม
ตอนนี้เขาก็ทานของเราไปเดือนละโปรเดือนละโปรไปตรวจอีกสองรอบก็ไม่เจอละ
ต้องต้องเติมตัว N-Pro ด้วยนะว่าเป็นเป็นโปรตีน
อ่ะใช่ใช่ตอนแรกเราก็แนะนำเขาไปเขาก็บอกมีนู่นมีนี่อยู่
อืม อืม
แล้วทีนี้พอเขาไม่พบไม่พบไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วเนาะ
อืม
พี่น้อยที่เคยแนะนำว่าอะไรน่ะเป็นโปรอะไรน่ะมันขายยังไง